ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆในช่วง Happy Hour Online Channel สบายๆสไตล์พี่กิจไงวันนี้เป็นอะไรที่แบบง่ายๆอีกแล้วค่ะก็จะมีสมุนไพรดีๆที่จะมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องบรรเทาการไอ อย่างเช่นคราวที่แล้วเราได้แนะนำไปหลายสูตรแต่ว่าสูตรวันนี้ง่ายมากเลยนะคะวันนี้ก็คือจะมีหอมใหญ่หอมแดงค่ะหอมแดงโอ้ หล่นไปลูกนึงไม่เป็นไรนะคะอันนี้เป็นหอมแดงค่ะซึ่งเราจะใช้แบบหัวเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะใช้หอมแดงหอมแดงเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องระบบทางเดินหายใจหมดเลย เป็นน้ำมูกไหลนะคะคัดจมูกนะคะเจ็บคอนะคะแล้วก็บรรเทาอาการอักเสบของหลอดลมด้วยแล้วก็ช่วยทำให้ปอดเราสดชื่นแข็งแรงด้วยนะคะอันนี้เลยนะคะหอมแดงแล้วก็มาช่วยเสริมกับตัวน้ำผึ้งของเราค่ะวันนี้น้ำผึ้งตัวนี้จะมีสรรพคุณแบบ มหาศาลมากเป็นเขาเรียกว่า สมุนไพรจากธรรมชาติอย่างแท้จริงนะคะตัวนี้จะช่วยบรรเทาเกี่ยวกับเรื่องอาการไอถ้าเด็กๆนะคะทานน้ำผึ้งนะคะก็จะช่วยไอได้ดีกว่ายาแก้ไอด้วยนะคะและตัวนี้ก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของหวัดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราทานทั้งน้ำผึ้งแล้วก็หอมแดงเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องอาการหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอาการเจ็บคอและอาการไอที่ไอรุนแรงไอจนเจ็บท้องไอจนแบบว่าแน่นหมดเลยนะคะบางคนก็ไอจนกระทั่งแสบคอทั้งสองตัวนี้ช่วยได้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะทำยังไงนะคะเริ่มแรกเลยก็คือหอมแดงเนี่ยเราเอามาแค่5หัวนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ปอกล้างให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นค่ะหั่นหอมแดงนะคะ หั่นหอมแดงซอยนะคะหอมแดงของเราแบบนี้นะคะหั่นบางๆเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้ตัวยาสมุนไพรในหอมแดงเขาออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะเราก็จะเอาหอมแดงมาหั่นทั้งหมดเลยค่ะ5หัวนะคะเราเลือกหัวเล็กๆเพราะว่าในตัวเขาเรียกว่าน้ำมันหอมระเหยในหอมแดงเนี่ยก็จะช่วยทำให้อาการหวัดคัดจมูกดีขึ้นด้วยเดี๋ยวตัวยาตัวสรรพคุณเขาจะออกมาในน้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นเหมือนกระสายยาค่ะ เขาจะใช้สำหรับในการที่เราจะต้อง ให้ตัวยาในตัวสมุนไพรต่างๆออกมาเนี่ยก็ใช้น้ำผึ้งเป็นตัวช่วยดึงนะคะ ตัวสรรพคุณของยาของเขาออกมา วันนี้เราก็ใช้หอมแดงนะคะซึ่งบางคนก็เอาตัวหอมแดงสดเนี่ยไปจิ้มกับเกลือค่ะก็บรรเทาอาการเจ็บคอจากอาการไออย่างรุนแรงได้นะคะแล้วก็ยับยั้งการเขาเรียกว่าการขยายตัวของเชื้อไวรัสได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่ามันมีประโยชน์ค่ะวันนี้เราได้รู้จักวันหน้ามันก็ยังอยู่กับเราตลอดนะคะเพราะฉะนั้นนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเดี๋ยวสรรพคุณต่างๆเราจะมีใต้คลิปไว้นะคะนี่ค่ะก็เป็นหอมแดง ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาหอมแดงตรงนี้นะคะ ใส่ในถ้วย นะคะ ก็คือตัวหอมแดงทั้งหมดเลยที่เรา ได้หั่นไว้ ใส่แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะบอกแล้วว่าสูตรนี้ง่ายมากเลย น้ำผึ้งนะคะที่เราเตรียมไว้ใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ 2 ช้อนค่ะ โอเค ขอวางก่อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลุกเคล้า ตัวหอมแดงกับน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ ให้เขาเข้ากัน น้ำผึ้งถ้าเราทานอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะมีความข้นความหนืดค่ะ แต่ว่าพอเรามาผสมกับหอมแดงอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหยในหอมแดงทั้งหมดนะคะเขาจะออกมาผสมกับน้ำผึ้งแต่ต้องให้เวลานิดนึง เราจะใช้เวลานะคะ ให้เขาได้ ตัว สรรพคุณของยาแล้วก็ตัวของน้ำผึ้งนะคะดึงนะคะ ตัวสรรพคุณของยาในหอมแดงออกมาผสมกัน อันนี้จะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง เราก็จะปิดฝาเก็บเอาไว้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้ทำเตรียมไว้แล้ว 6 ชั่วโมง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงก็ได้เป็นการเปรียบเทียบนะคะ อันนี้ 6 ชั่วโมงผ่านไปแบบนี้ค่ะ เราปิดฝาไว้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือที่เราเริ่มทำเขาก็จะข้น แต่พอหลังจากที่เราทำแล้ว เห็นไหมคะ ว่าตัวน้ำมันหอมระเหยในหอมแดงเขาออกมาทำให้น้ำเขาใส ตัวนี้แหละค่ะ ที่เราจะเอาไว้จิบทานได้ทั้งวันแทนยาแก้ไอเลยนะคะ สามารถทำได้ทุกวันทำตอนเย็นนะคะเก็บไว้ช่วงสัก6 ชั่วโมง แล้วเราก็กรองนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูขั้นตอนของการกรองนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกรอง ใส่เพื่อเราจะได้จิบทาน นะคะ ทานง่ายค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งเขาหอมหวานอยู่แล้ว แล้วตัวหอมแดงจริงๆแล้วก็เป็นสมุนไพรที่หลายๆคนชอบมากนะคะ ชอบทานอยู่แล้ว ถ้าสมมุติเราทานได้ เราก็ทานพร้อมหอมแดงได้นะคะ แต่ถ้าบางคนคิดว่าขอเอาน้ำอย่างเดียว เราก็กรองเลยค่ะ ได้เลยง่ายๆนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้กรองกดนิดนึง อย่างนี้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อย ค่ะ นะคะ แล้วก็อุ้ยโทษค่ะ อันนี้เราก็จะเห็นน้ำของเขา อย่างนี้เลยนะคะ ขอ สูดดมกลิ่นนิดนึง หอมค่ะ หอมแดงนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะจิบทานได้บ่อยๆทั้งวันเลยนะคะ แทนยาแก้ไอ อย่างนี้ง่ายๆ เป็นช่วงที่เราแนะนำการทำสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของเราง่ายๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเราเป็นหมอที่ดีที่สุด สมุนไพรอะไรต่างๆ จะดียังไงก็ตาม แต่ตัวเราค่ะ ต้องพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ แล้วทานอาหารที่ครบหมู่ก็จะช่วยทำให้สมุนไพรที่เราเตรียมไว้ได้ผลดียิ่งขึ้น ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สามารถแบ่งปันสิ่งที่ดีนี้ให้กับเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวเราได้ แล้วพบกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย